ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนกลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึง ยู ยี่สิบ นะคะ ทุกคนก็ทีมชาติไทยนะคะ อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี การซ้อมกันแบบเข้มเลยนะคะ ก็จะเป็นช่วงการซ้อม เอ่อ ช่วงท้ายๆแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ทุกคนก็สำหรับทีมชาติไทยนะคะ เขาก็ยังคงฝึกซ้อมอยู่ที่แคมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนเนี่ยหมายถึงน้องๆนะคะ ยู ยี่สิบ ก็พยายามเฟ้นแล้วก็เค้นฟอร์มของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตัดตัวนะคะ ให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะคะ ก็น้องๆเนี่ยก็อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะ ให้ติด ยี่สิบสาม คนนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้นะคะทุกก็ ยู ยี่สิบ เนาะ อย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ย ก็จะเป็นความรับผิดชอบของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ทุกคน เอ่อ ทั้งโค้ชแล้วก็ เอ่อ ลูกคุณเนวินชื่อคุณอะไรนะ เออ ขอโทษด้วยนะคะ จำชื่อไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าชื่อคุณชนชนกหรือเปล่านะคะ ก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ เออ ไม่ได้อยากโลกสวยอะ เราก็อยู่ในกลุ่มที่มันแบบค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการทำทีมของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าทำไปแข่งแล้วจบ แต่ว่าจะทำเพื่อแบบต่อยอดสู่ชุดใหญ่ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีมุมมองนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการทำทีมอยู่ โอเค เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเราเนี่ยอยู่กลุ่มที่แบบ โอ้โห จะ crazy ใช่ไหมคะ ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ซีเรียนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่แน่นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ยังไม่ได้แข่งก็มาเชียร์น้องๆให้ทำผลงานกันให้เต็มที่กันละกันนะคะ ทุกคน สำหรับรายการ ยู ยี่สิบ นะคะ ก็จะมีโปรแกรมแข่งนะคะ เดือนนี้แหละ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันแห่งความรักพอดีเลยนะคะ นัดแรกนะคะ เราจะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ เอ่อ นัดที่สองเนี่ย เราจะเจอกับเกาหลีใต้นะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ทั้งสองนัดนะคะ แข่งเวลาเดียวกันเลยก็คือ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ทุกคน แล้วก็นัดที่สามนะคะ เราก็จะเจอกับซีเรียนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ นัดนี้นะคะ จะแข่งเวลาบ่ายสองโมงตรงนั่นเองนะคะ ทุกคน ทีนี้เอาไงดีอะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บินไปดูที่จีนใช่ไหมคะ เราก็สามารถดูสดได้นะคะ ผ่านทาง Facebook ช้างศึก แล้วก็ YouTube ช้างศึกนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง T-Sport เจ็ด นะคะ ก็จะทำการถ่ายทอดสดให้ดูด้วยนะคะ สำหรับรายการนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับโปรแกรมแข่ง ยู ยี่สิบ นะคะ ก็อยากดูแล้วนะทุกคน คือไม่รู้แหละว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเราจะมีแบบกลยุทธ์ยังไงนะคะ ในการเล่นนะคะ ทุกคน แล้วก็เรื่องของการ ไปอุ่นเครื่องอันนี้เขาก็อุ่นเครื่องครบแล้วมั้งสามนัดนะถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของนักเตะนะคะเป็นที่พูดถึงกันเยอะๆแล้วกันเนาะก็จะมีอย่างน้องเอราวันกานิเย่นะคะทุกคนอันนี้ก็เขาขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ของลียงด้วยใช่ไหมทุกคน เออถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยก็เอาเป็นว่าเป็นที่ถูกใจโค้ชละกันคนนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธของทัพช้างศึกนะคะทุกคนที่เราจะใช้น้องเขานะคะในการเล่นทัวร์นาเมนต์นี้นะคะทุกคนแล้วก็น้องๆคนอื่นนะคะก็เป็นส่วนสำคัญของทีมเหมือนกันนะคะก็ทำให้เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ ยู ยี่สิบ นะคะอีฉันก็จะมาพูดคุยกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วบาย